ขออนุโมทนากับทุกท่านที่มาร่วมกันนั่งสมาธิฟังธรรมในวันนี้นะคะ ค่ะ ก็ขออนุญาตต่อในเรื่องของธรรมานุปัสสนานะคะ ไม่ทราบว่าได้กลับไปพิจารณากามฉันทะของตนเองเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เอ่ออย่าลืมพิจารณาแล้วก็ เอ่อเห็นโทษเห็นภัย ที่แท้จริงของ ของสิ่งนั้นๆให้ได้นะคะ ที่แบบไม่ใช่ตามตำราไม่ใช่ตามผู้อื่นแต่เป็นความเข้าใจที่เกิดจากความเข้าใจของตัวเราเองโดยตรง แล้วก็ จิตของเราจะได้ ไม่อยากจะข้องแวะ ติดกับสิ่งเหล่านั้น แล้วก็หาเหตุเพื่อที่จะดับทำลายอย่างถาวรนะคะ ตอนนี้ลองมาดู เอ่อ ธรรมานุปัสสนาตัวที่สองที่พระผู้มีพระภาคท่านกล่าวถึงนะคะ จริงๆแล้วก็คือ การพิจารณาถึงนิวรณ์ห้านะคะ ก็คือเห็นธรรมที่เกิดขึ้น แล้วก็เห็นโทษภัยของนิวรณ์ห้า แล้วก็ หาทางที่จะออกจากนิวรณ์ห้า ดับทำลายสาเหตุของนิวรณ์ห้าให้ได้นะคะ เมื่อพยาบาทคือความคิดร้ายภายในใจมีอยู่ ก็รู้ชัดว่าพยาบาทภายในของเรามีอยู่ เมื่อพยาบาทภายในไม่มีอยู่ ก็รู้ชัดว่าพยาบาทภายในของเราไม่มีอยู่ การเกิดขึ้นแห่งพยาบาทที่ยังไม่เกิดขึ้น มีได้ด้วยเหตุใดก็รู้ชัดเหตุนั้น การละพยาบาทที่เกิดแล้วมีได้ด้วยเหตุใด ก็รู้ชัดเหตุนั้น และพยาบาทที่ละได้แล้วจะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปด้วยเหตุใดก็รู้ชัดเหตุนั้น ก็คือพิจารณาให้ได้ว่าเอ่อมันยังมีอยู่ในใจหรือเปล่า ถ้ามีอยู่จะละได้ยังไง ถ้าหากว่าสามารถละได้แล้วจะทำยังไงที่จะทำให้ไม่เกิดขึ้นอีกนะคะ ด้วยวิธีนี้ภิกษุพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายภายในอยู่ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายภายนอกอยู่ หรือพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลาย ทั้งภายในทั้งภายนอกอยู่ พิจารณาเห็นธรรมเป็นเหตุเกิดในธรรมทั้งหลาย พิจารณาเห็นธรรมเป็นเหตุดับในธรรมทั้งหลาย พิจารณาเห็นธรรมที่เป็นเหตุเกิดทั้งที่เป็นเหตุดับในธรรมทั้งหลายอยู่ ภิกษุนั้นมีสติปรากฏอยู่เฉพาะหน้าว่า ธรรมมีอยู่ก็เพียงเพื่ออาศัยเจริญญาณเจริญสติเท่านั้น ไม่เป็นที่อาศัยของตัณหาและทิฏฐิ ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรอะไรในโลก นี่ก็คือการพิจารณาธรรมในหมวด นิวรณ์ห้านะคะ ก็แน่นอนว่าสามารถพิจารณาได้โดยนัยยะนี้กับจิตทุกดวงเวทนาทุกตัวอารมณ์ทุกอารมณ์ ให้ พิจารณาให้รู้เห็นทันว่าสิ่งนั้นกำลังเกิดขึ้นอยู่ใช่ไหม เกิดขึ้นเพราะอะไร แล้วจะดับได้เพราะอะไร แล้วทำอย่างไรจึงจะสามารถดับได้อย่างถาวร ไม่ให้มันกลับมาเกิดอีกเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านลองพิจารณาแล้วก็ พิจารณาดูจิตของตนให้ดี ทำความเข้าใจกับจิตของตนให้ดี เห็นให้ชัดเพื่อที่จะดับทำลายอาสวะกิเลสที่หมักดองติดข้องอยู่ในใจของตนให้ได้นะคะ อย่างนั้นในตอนนี้ก็ เป็นการบ้านที่ฝากทุกท่านไปพิจารณาแล้วก็ทำความเข้าใจ ดูในชีวิตประจำวันนะคะ หาเหตุให้ได้ แล้วก็ คอยรู้ให้ทันในชีวิตปกติประจำวันของเราเลยนะคะ จะได้รู้ทันนิวรณ์แล้วก็ดับทำลายมัน ในตอนนี้ก็ขออนุญาต พานั่งสมาธิเลยแล้วกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสวิเศเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธาปิติอิ อิติปิโสวิเศเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธาปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธาปิติอิ บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายจะขอเจริญพระกรรมฐาน ขอฐานแห่งพระกรรมฐานอันข้าพเจ้าบำเพ็ญตั้งแต่อดีตจงมาเป็นฐานกรรมฐานในปัจจุบัน ให้กรรมฐานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ข้ามพ้นบ่วงมาร ถึงฝั่งแห่งพระนิพพาน ในกาลชาติปัจจุบัน บัดนี้ เดี๋ยวนี้ด้วยเทอญ ผลบุญกุศลทั้งหลายใดๆจากการปฏิบัติธรรม อานิสงส์แห่งการให้ทานรักษาศีลและภาวนา ขอจงถึงแก่อาจารย์พ่อพันธุมคีริวัฒน์ คุณแม่สวรักษ์เที่ยงธรรม อาม่าคีไนแซ่เบแซ่เบ อาม่าเคงครูวงไพบูลย์ ตลอดถึงเพื่อนกัลยาณมิตรทั้งหลายทั้งปวง ผู้เจ็บป่วยเจ็บปวด ขอจงพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอจงพ้นจากเคราะห์ พ้นจากทุกข์ พ้นจากโศกทุกประการด้วยเทอญ ตั้งกายตรงดำรงสติมั่นเฉพาะหน้านะคะ จัดวางกายในลักษณะที่เลือดลมไหลเวียนได้สะดวกนะคะ วางแขนและขาให้สบาย ก่อนเข้าสมาธิ ขออนุญาตอุทิศกุศลให้กับอาม่าเคงครูวงไพบูลย์หน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับอาม่าต้องยังฟอกไตแล้วก็ยัง เอ่อ มีเจาะแขนเจาะคอ เอ่อ เป็นแผลเป็นอะไรอยู่ก็ค่อนข้างที่จะเจ็บป่วยเจ็บปวดก็เราจะส่งกระแสจิตไปให้กับอาม่าขอให้อาม่าหายจากความทุกข์ทรมานแล้วก็ขอให้พ้นจากโรคภัยที่เบียดเบียนโดยเร็วนะคะ ตั้งกระแสจิตรวบรวมจิตให้เป็นสมาธิ ส่งกระแสจิตกระแสบุญไปถึงอาม่าเค็งครูวงไพบูลย์นะคะ ขอบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวง ที่พวกข้าพเจ้าได้กระทำและสร้างสม ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จงถึงแก่อาม่าเค็งครูวงไพบูลย์ ขอให้อาม่าหายจากโรคภัยไข้เจ็บ พ้นจากความทุกข์ พ้นจากความทรมาน แผ่กระแสจิต เอิบอาบลงตลอดทั่วกายของอาม่า เอิบอาบลงในไตของอาม่า กำหนดจิตฟื้นฟูสภาพไต ฟื้นฟูอวัยวะภายใน ปรับสภาพธาตุในกาย ให้เข้าสู่สมดุลที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นเรื่อยๆ แผ่กระแสจิต ส่งถึงหมู่คนหมู่สัตว์ทั้งหลาย ที่อาม่าเคยล่วงเกินเบียดเบียนไว้ ขอบุญนั้นจงส่งให้หมู่คนหมู่สัตว์ทั้งปวง พ้นจากความทุกข์ พ้นจากความทรมาน พ้นจากความเดือดเนื้อร้อนใจทั้งหลายใดๆ แผ่จิต ส่งอุทิศไปถึงอาม่า ครอบคลุมตลอดทั่วร่าง ครอบคลุมตลอดทั่วจิต ใจสงบ ระงับ ว่างเปล่าจากความคิด ว่างเปล่าจากอารมณ์ แผ่จิตลงตลอดทั่วกาย ตั้งแต่ศีรษะจรดถึงปลายเท้า เอิบอาบกายทั้งกาย ด้วยความสงบอันไม่หวั่นไหว จิตนิ่ง ใจว่าง ไร้ความกระเพื่อม พิจารณาในจิตอันเป็นสมาธิ ภายในจิตของเรานี้ ยังมีความผูกเจ็บ ผูกพยาบาท ไม่พอใจ ขุ่นเคืองในบุคคลใด ขุ่นเคืองในเรื่องใดอยู่บ้าง พิจารณา เห็นจิตดวงนั้น อาการอย่างนั้น ว่าเป็นโทษอย่างไร เป็นภัยอย่างไร ไม่ควรเก็บรักษาไว้ในใจเพราะเหตุใด เมื่อจิต สามารถเข้าใจโทษภัย ยอมรับในความเป็นโทษ ของจิตดวงนั้นได้แล้ว จึงพิจารณาหาเหตุ หาความยึดติด สาวหาเหตุของความติดข้องในอารมณ์นั้นๆ เพื่อหาหนทางแห่งความดับ พิจารณาหาเหตุ คล้ายปฏิจจสมุปบาท สิ่งนี้เกิดจากเหตุนี้ สิ่งนี้เกิดจากเหตุนี้ โดยไม่ต้องใช้ภาษาบาลีใดๆ เป็นความเข้าใจโดยธรรมชาติ ตามกระบวนการที่เกิดขึ้นของจิตและอารมณ์ ตามที่ตนเข้าใจ จากนั้นจึงพิจารณา ว่าเราต้องดับที่ใด ดับสิ่งใด อารมณ์นั้น จิตนั้นๆจึงจะปล่อยวางลงได้ ทำอย่างไร จิตพยาบาทดวงนี้ หรือกับคนผู้นี้ หรือกับเรื่องนี้ จึงจะดับได้ไม่เกิดขึ้นอีก ทำอย่างไร จิตอันเป็นพยาบาท จึงจะไม่เกิดขึ้นตลอดไป มีสติรู้อยู่เสมอว่า กายนี้จิตนี้ มีไว้เพียงเพื่อเจริญญาณเจริญสติ จะไม่เป็นที่อาศัยของตัณหาและทิฏฐิใด ใจว่างปล่อยวาง ไม่ยึดติดยึดถือสิ่งใดด้วยปัญญา พิจารณาสาวหาพยาบาท อันเก็บกดไว้ ในขันธสันดาน ในจิตของตนด้วยปัญญาของตนนะคะ